อ่ะ
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
<laughs>
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิล
คันนิ้งหน้ามาคันนิ้งแบบลองแขกไปไทยไปเอ้ย เฮ้ย มันแบบติดคอนแทคไปเลยอะดีอะ สวัสดีปิงปัง
ไลฟ์เหรอ ไลฟ์อีกแล้วเหรอ
ไลฟ์
ไลฟ์บ่อยนะเราอะ
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวปิดอีกก็ไลฟ์เดี๋ยวปิดอีกก็ไลฟ์
ก็ไปแล้วไม่ต้องไล่
ไปเลย ไลฟ์พี่ดีๆนั่นแหละ
เอ้ย วันนี้อุ้ยปิง ปิงทุเรศ เมื่อกี้เห็นไหมผมติดตรงนี้ ก็เลยต้องใส่หมวกไว้ไงผมมันติดหน้า
เคยขับกันเปล่า
เปิดเหม่งแล้วน่ารัก ฉีดสเปรย์ค่ะ กลับมาเป็นหน้าม้าไม่ได้ <laughs> เราดูนะว่าถ่ายรูปอะไรไปอ่ะ อยากคำเชมเชมทันทีเลยเจอลุคนี้ไปอะไร เนี่ยนะ เปิดให้ <laughs> ไม่ได้ แต่ว่ายังรู้สึกว่าตัวเองก็เข้ากับ แบบเปิดหน้าม้านะ แต่ว่ารู้ไหมทำไมถึงอยากไว้หน้าม้า เข้าใจไหม เพราะว่าหนูอยากเด็กค่ะ เพราะว่าเปิดหน้าม้าแล้วดูโตไง แต่ว่ายังไม่อยากโตไง อยากเด็กอยู่ก็ต้องไว้หน้าม้าก่อน <laughs> ทุกคนหนูยังไม่อยากโตหนูอยากเด็กก่อน <laughs> ขาเด็กแป๊บหนึ่งรอสักแบบ17 18ค่อย เปิด <laughs> อะไรอย่างงี้ <laughs> อยากเด็กอยู่ค่ะ <laughs> อย่าแซวใช่อย่าแซวหน้าม้าหนูสิ
แล้วก็เมื่อเช้าจะเล่าให้ฟังค่ะ เล็มหน้ามาเองอีกแล้วค่ะ อยากดูไหมคะ <laughs> คราวนี้เล็มสั้นกว่าทุกครั้งเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรหยุดอยู่บ้านเนาะมันก็เดี๋ยวมันก็ยาว พอตัดหน้ามาแล้วดูแบบว่า ยังเป็นเด็กได้อยู่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้รอแก๊ปมาส่งนะคะ ให้ทายหนูสั่งอะไรไปกิน ลาบหมู ใช่เลยลาบหมูใส่ผักคือ the best สำหรับหนูเลยนะคะตอนนี้เก่งมากเก่งมาก อยากได้รางวัลอะไรคะ เปิดเหม่งแล้วทำท่าเซ็กซี่ อุตส่าห์ตัดหน้าม้ามา <laughs> อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร เดี๋ยวเจอหน้านะ อุตส่าห์ตัดหน้าม้ามาน่ารักน่ารักนะคะ ได้ เปิดเหม่งทำท่าเซ็กซี่เหรอ <laughs> พอมันตั้งใจแล้วมันเขินอะ <laughs> เปิดเหม่งอะทำได้แต่ว่าถ้าเซ็กซี่มันจะทำยังไงวะ แง่ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย หนึ่ง สอง สาม เธอท่าเซ็กซี่ไหม ท่าเซ็กซี่ต้องทำยังไงคะสอนหน่อยได้ไหมคะ เหมือนเด็ก ท่าเซ็กซี่ น่าเซ็กซี่เลยเห็นใจอ่ะ หนูก็เห็นใจตัวเองเหมือนกันเนี่ย
ทุกคนเมื่อคืนฝันร้ายมากๆเลยค่ะจะเล่าให้ฟัง เป็นแบบ เป็นคนชอบฝันแบบแปลกๆแต่ก็จะฝันว่าแบบ คือเมื่อคืนใช่ไหมสิตาฝันว่าก็ยังอยู่บ้าน แล้ว เออก็แบบเหมือนที่หออะที่ CGM อะก็ประชุมกันทุกคนย้ำว่านี่คือฝันนะฝัน เขาก็ประชุมซูมกันแล้ว สิตาก็แบบเข้าซูมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาก็พูดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมี challenge หนึ่งให้ทำคือถ้าทำไม่ได้อะก็ต้องรบกวนขอให้น้องๆอะแบบฉีกสัญญากับบริษัทนะคะนี่ก็แบบฮะ challenge อะไรทำไมมันแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแล้วเขาก็บอกว่า challenge ที่ว่านี่นะอันนี้คือฝันจริงๆนะทุกคนแบบเมื่อตื่นมาแบบรู้สึกแย่มากคือแล้วเขาก็เฉลยว่าchallenge คือการเลิกไว้หน้าม้าและนี่ก็แบบ ฮะ ฮะเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบต้องเปิดหน้าม้าคือซิงเกิลนั้นต้องเปิดหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิตาแบบ คือจำได้ว่าในฝันทรมานมากค่ะแบบคือก็แกล้งเป็นบ้าในซูมนะคะแบบร้องไห้ดังมากแบบเสียงดังมากแบบเป็นแบบ scream ออกมาที่ไม่ใช่ร้องไห้แบบ แต่เป็นแบบร้องไห้แบบฟูมฟายอ่ะคือแบบคือฝันแย่มากคือสีตาแบบเหมือนเอาเก็บไปคิดเยอะจนแบบฝันแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ <exhales> มันทรมานมากเลยค่ะ <laughs> จริง คือเป็นฝันที่แย่มาก คือในฝันมันฟังดูตลกใช่ไหมแต่แบบในฝันสิตาคือแบบ <laughs> ถ้ามีกล้องถ่ายอยู่อาจจะแบบเห็นสิตาแบบ อะไรอย่างงี้อยู่ก็ได้ เอออืมตื่นมาแบบ คือขอบคุณที่ตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาสังเคราะห์แสงวี่วี่จริงเป็นฝันที่แย่มาก
นี่คือรายการตามหาจุดอ่อน ซึ่งผู้ที่เป็นจุดอ่อนต้องถูกทำโทษ ชิง
คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าของรางวัลเลย เขาไม่เคยซักเลยที่เคยได้กินปะ
อย่าว่าแต่กินเลยสีรองพื้นติดอยู่เลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย สารสั่งมาว่าให้ใส่อันนี้พร้อมเปิดหน้าม้า
โอ้โห
เปิดหน้าม้า
พี่ไม่รู้หรอกว่าหน้าม้าคือชีวิตของหนู
น้ำใสเกมมันคือเกมพี่ก็ไม่อยากทำหนู
หรอ
ไม่อยากเลยนี่
ถ้าหนูทำให้หนูให้อะไรหนู
เลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งเพราะว่ามีแกร็บ
แล้วโอเคกันปะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ข้าก็มีแล้วหนูมีใช่ไหมหนูก็มีเหมือนกันใช่ไหม
หนูไม่มี
อ๋อหนูไม่มีหรอ
หนูไม่มีคนเดียวในวง หนูต้องเต้นแล้วหนูจะได้
เดี๋ยวสั่งแกร็บ
เดี๋ยวนะพี่บอกแค่เปิดหน้าแต่เต้นคืออะไรเมื่อกี้เดี๋ยว
เดี๋ยวพูดเลยป่ะ อ๋อ มีจากเบื้องบนมาเมื่อกี้ เขาบอกว่าต้องเปิดหน้ามาแล้วเต้นด้วย เป็น BNK Festival Version King Kong
ฮะ
ฮะ
ยังไงเนี่ย
เต้นให้ดูก่อนได้ปะ
พี่ก็ไม่เต้นไม่เป็นไง
เฮ้ยอันนี้หนูเคยเจอบทลงโทษนี้แล้วคือก็คือ
เฮ้ย งั้นจ่าเต้น
ไม่ พี่ไหม
จ่าเต้น
เอาฆ่าตัวตาย
ทุกคนค่ะปรบมือให้จ๋าด้วยค่ะ
เวรกรรม
งั้
ไม่ใช่หนูแค่จะอธิบาย
น อ๋อดูที
อธิบาย
เกมเล่นกันลงโทษไงนะคะ
ก็คือเต้นแบบคิงคองอ่ะ
เอาแล้ว
ว้า
พอ
ว
ใช่ปะ
จำออดิชั่นได้นะหน้าม้ายังแหกอยู่เลย
เฮ้ยสวยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่มันเจอกระต่ายน้อยรับทรัพย์พูดเลย
สองแล้วลองดู
น้ำใสน้ำใสเขาบอกว่าให้ดึงขึ้นอีก ดึงขึ้นอีก ในกล้องมันภาพมองไม่ชัด เฮ้ย
ไม่มีผมหรือเปล่า
น้ำใสหันมา เฮ้ยทรงเฮเคียวอ่ะ เฮ้ย
ต้องให้เธอก็มา
ได้ซีรีส์มาก พี่บอกเลยตรงนี้
กันซีนว่ะ
ว่าเนี่ยคิม
เอามาเซ
พอก่อน
อะไรคะ
กติกาเสริมค่ะ
กติกาเสริมคือ
น้ำใสเป็นลูกทีมใครให้หัวหน้าทีมลุกขึ้นมาเต้นด้วยปรบมือให้มิวสิกค่ะ
ทำไมไม่เต้นทั้งทีมไปเลยอะคะ
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง
เออหนูก็ว่าเหลืออีกสองคนน่ะเหลืออยู่คนเดียวเขาจะเหงา
ใช่ เดี๋ยวเพื่อนน้อยใจไหม
เราอยู่เพราะวันเดียวเขามาในทีมบิชนาเดนโซอ๋อจอโซโล่หรือเปล่าคะ
ไม่โลไม่โลไม่เลอเลยทั้งนั้น
เชิญค่ะ
ปวดฉี่
เชิญไปเร็ว
ด้วยกัน เอ้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าต้องเต้นด้วยกันใช่ไหมพี่น้ำใสก็ต้องเต้นอีกรอบ
ไม่มีใครเขาอยากดูแล้วตอนเนี้ยไปเถอะ
ไม่
เรามาด้วยกัน
พี่จะยืนอยู่ตรงนี้จะนั่งอยู่ตรงนี้น้ำใสไม่ออกไปด้วย
เออ
มันจะขนาดนั้น
พี่บอกเลยพี่จะอยู่ตรงนี้
โอ้โหเอาไงดีวะกู
คือกติกามันไม่เคย
เอาให้มิวสิกใส่
มิตรภาพก็เช่นกัน
โอ้ยเอาคนอื่นใส่นู่นนี่เอาคนอื่นใส่บ้างไหม
ไม่ก็พี่จะเปิดอะไรอีกอะ เปิดก็ลานขึ้นไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมกูไม่มีทางไม่เอาไม่เอา
โหเสียงเต้นมาก
โอ้ไม่ยอมไม่เอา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 
หัวหน้าทีมสปิริตบาร์
พี่พูดเลยนะว่าพี่ก็ไม่ได้อยากทำร้ายน้อง พี่ก็ไม่ได้อยากทำร้ายน้อง พี่สงสารมาจากใจ พี่คาดหวังอยู่เลยขอซูมหน้ามิวสิกได้ไหมคะเชิญค่ะตอนใส่
คุณพระอาทิตย์ส่อง เฮ้ยน่ารักอะมิวสิก เอาขึ้นอีกต้องน่ารักกว่าเดิมแน่เลย
โคตรบิว
พี่ว่าเมื่อกี้อะไรนะเหม่งจะแกเมื่อกี้ตายเลย ถ้าเจอมิวสิกเป็น
คือเหม่งหนูมันอยู่นี้
อะไรนะมันนุ่มจาง
มิวสิกมิวสิก
สปิริตสปิริตสปิริต
มิวสิก
เปิดเลยเปิด
มิวสิกหรือว่าเราจะวิ่งออกจากตู้ตอนนี้ดิวิ่งไปพร้อมกันเลยไหมพี่ไปด้วย
Sunshine
Sunshine ของจริง
Sunshine
พึบเดียวเลยนะพึบเดียวเลย
ตอนนี้เป็นเวลา โอ้
ขึ้นอีก
พอแล้ว เฮ้ยน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คืออะไรไม่มีใครฟังด้วย
ทำเองเฉย
มันจ้าซะเหลือเกิน
วันกูว่าได้อยู่
เอาเหนือคิ้วเหนือคิ้ว แบลชา
ทำไมตอนหนูใส่มันไม่แบ๊วขนาดนี้วะ เราไม่จะทำเลย อ่ะมาเร็วๆรีบๆเต้นจะได้รีบๆจบพรุ่งนี้ไปตังไม่ใช่เหรอเรา ต้องเต็มชุดอีกไม่ใช่เหรอ พี่หนึ่งนำเลยค่ะ เร็วๆ
ไม่เอาคุณคือจุดอ่อนอะเอามิวสิกคุณคือหัวหน้าทีม
คุณคนแก่ที่สุดในทีมนะครับ
หนูไม่รู้เรื่องค่ะหนูอายุ15ค่ะ
เร็วๆ
เอามาเซ่
เฮ้ยคุณทำยิ้มทำยิ้ม อะไร
เหลืออยู่สองคนหรือเปล่านะยังไม่เคยเต้นเลย เอ๊ะเดี๋ยวว่าเห็นว่ามีอยู่สองคนใช่ไหมคะพี่หนึ่งที่มันยังแบบยังไม่ได้เต้นเลยอะ
ใช่จ้า
เรานี่ไง
เมื่อกี้ยังรีบกลับบ้านอยู่เลย
เราร่วมสุขเราต้องร่วมทุกข์ไปด้วยกันนะคะ
พอดีไม่ใช่คนดีขนาดนั้นนะคะ ก็เลยไม่อยากร่วมทุกข์
เธอชอบมาลีดึกเดินป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร